สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองโรงเรียนบ้านซับสะเดาและเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาลสองอนุบาลสามโรงเรียนบ้านซับสะเดานะคะสำหรับวันนี้คุณครูกุ้งมีทดลองวิทยาศาสตร์ดีๆสนุกๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะทดลองเรื่อง ไฟฟ้าสถิต เด็กๆอยากเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับคุณครูกุ้งหรือยังคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆอันดับแรกเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ก่อนเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง กระดาษทิชชู่ สอง หลอดดูดน้ำหรือหลอดกาแฟก็ได้นะคะ สาม ขวดใส่น้ำ เรารู้จักวัสดุอุปกรณ์ไปแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆคุณครูกุ้งหยิบหลอดดูดน้ำธรรมดาขึ้นมาแล้วก็วางไปบนปากขวดนะคะวางให้นิ่งๆนะคะ ไม่ให้ขยับเขยื้อนไปไหนเห็นไหมคะเด็กๆแล้วคุณครูกุ้งจะลองใช้นิ้วชี้ผลักดูซิว่าจะผลักหลอดได้ไหมแต่ว่าไม่ให้นิ้วของเราไปโดนหลอดนะคะ ซ้ายผลักซ้ายผลักขวาเลยนะคะ หลอดเป็นยังไงคะเด็กๆไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยทีนี้คุณครูกุ้งลองหยิบหลอดมาแล้วนำกระดาษทิชชู่นะคะ มาถูที่หลอดไป ทั้งสองด้านเลยถูเยอะๆเลยนะคะเด็กๆถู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 ทั้งสองด้านเลยนะคะ ว่าจะเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นบ้าง อ่าทีนี้คุณครูกุ้งวางไว้ที่เดิมนะคะ วางหลอดไว้ที่เดิม ดูสิจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะหลอดเริ่มมีปฏิกิริยาแล้วนะคะเด็กๆวางให้นิ่งๆก่อนหลอดไม่ยอมนิ่งค่ะ หลอดไม่ยอมนิ่งเลย วางให้นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆก่อนนะคะ อ่ะนิ่งๆแล้วทีนี้คุณครูกุ้งจะใช้นิ้วของตัวเองเหมือนเดิมไปผลักหลอด ว่าหลอดจะไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังหรือเปล่าดูเลยนะคะเด็กๆอ้าวหลอด กระโดดตามมือคุณครูกุ้งเลยเอาใหม่นะคะ เอาใหม่นะคะ เห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหมเห็นไหมเกิดอะไรขึ้นหลอดมันตามมือคุณครูกุ้งหมุนตามมือคุณครูกุ้งเลยเห็นไหมคะเห็นไหมคะคุณครูกุ้งสามารถบังคับหลอดได้ด้วยมือเปล่าเลยเอามือไปแตะใกล้ๆข้างๆหลอดก็จะหมุนตามมือคุณครูกุ้งเลยเห็นไหมคะเด็กๆเด็กๆเห็นไหม อ่า ปฏิกิริยาแบบนี้เขาเรียกว่า ปฏิกิริยาไฟฟ้าสถิตค่ะเด็กๆถ้าเรามีวัสดุสองชนิดเช่นหลอดหรือว่าแล้วก็กระดาษทิชชู่นำมาถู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 กันโดยที่ไม่มีความชื้นนะคะเด็กๆให้แห้งๆไฟฟ้าสถิตก็จะเกิดขึ้นประจุบวกและประจุลบก็จะเกิดขึ้นก็ทำให้หลอด ผลักตามมือหรือลอยไปตามมือคุณครูกุ้งได้ เด็กๆเห็นไหมคะ นี่เขาเรียกว่าปฏิกิริยาไฟฟ้าสถิตค่ะ เด็กๆนำไปทดลองดูนะคะว่าของเด็กๆเป็นเหมือนคุณครูกุ้งหรือเปล่า แล้วนำคลิปที่คุณแม่ถ่ายให้มาส่งมาให้คุณครูกุ้งดูนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้เรื่องไฟฟ้าสถิตคุณครูกุ้งขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ